ขนาดนี้ นักแข่งเราก็ได้ โมดิฟาย รถ เป็นที่เรียบร้อย ขณะนี้พร้อมที่จะยกล้อแล้ว สตันเตรียม นักแข่งอาตัวถ่วงไปได้แล้วครับ รถของเรามีถ่วงด้วยครับ จัดไปครับ โอ้ยลืมเขาเกียร์ <laughs>
ไป ไปไป ไปอยู่
โยไหมโย
เอาเลยนะ เอาเลยนะรถเลยนะรถ ไปไป ไปเอฟ